สวัสดีครับ มาดูของใหม่กันว่าอะไรนะครับ อันนี้ไม่บอกแต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่า นะครับ เอากลับหัวมา นี่เลย มีสติกเกอร์ตัวนี้ New อันนี้เป็นแปะเข้าไปนะครับ คิดว่าล็อตหลังๆอาจจะไม่มีจะมีแต่ล็อตแรกๆสติกเกอร์ Air Asia นะครับ ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับเป็น Marshall Signature Sound นะครับ ก็ ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยดูอ่ะเนี่ยครับ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand นะครับ นี่ก็สทช เครื่องนี้สีครีม มาแกะดูข้างในกัน ก็ตามสไตล์ครับ ที เอส ที หนึ่งเก้าหกสอง ปึ๊บ อ่า เจอตัวเครื่อง อยู่ข้างใน ก็มี ตรงนี้ น่าจะเป็นคู่มือ คู่มือการใช้งาน อีกอันหนึ่งเดาว่าน่าจะเป็นสายชาร์จ โอ้ สายอ้วนเลย แค่เห็นก็รู้สึกเลยว่าสายอ้วน ก็เป็นสาย Marshall ยาวมากครับ น่าจะเมตรห้าสิบหรือสองเมตร น่าจะสองเมตร เป็นไทซีทั้งสองด้านนะครับ มาดูลำโพงกัน นี่ตัวลำโพง ไม่รู้ว่าจะมีแบตมาหรือเปล่านะครับ เสียดายอย่างหนึ่งครับ โอ้ ไม่เสียดาย เสียงมาช้าไปหน่อยแต่ก็มีเสียง อันนี้ก็ คล้ายๆกับตัว รุ่นไฟบ้านนะครับ รุ่นไฟบ้าน แต่ว่าอันนี้มันจะรู้สึกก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 ึกเวลาหมุนนะครับ ตัวไฟบ้านจะไม่รู้สึกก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 ึก ถ้าเราสังเกตนะครับ ตรงหลอดไฟนะครับ ใกล้ๆนะครับ สังเกตว่ามันจะ มันจะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นติดสว่างทีเดียว มันจะเป็น อันนี้สว่างสุดปุ๊บรีรีแล้วถึงจะดับไปรีรีรีแล้วถึงจะดับไปนะครับ เป็นเฉพาะตรง volume นะครับ เป็นเฉพาะตรง volume ลองปิดที่มีเสียงปิดไหมโอ้มีเขายังชั่วหน่อยนี่ก็ไม่มีเสียงนะครับ ตอนแรกผมกลัวว่าจะไม่มีเสียง มาดูด้านหลังต่อ ก็เป็นพอร์ตชาร์จ Type C เป็นท่อลม หูหิ้วนี่ก็ น่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ ผมคิดว่าไม่น่าใช้พลาสติก แต่ต้องดูอีกที โลโก้สวยอยู่ครับ ไม่ได้เป็นแบบ Emberton สาม แล้วก็แบตมันอยู่ข้างล่างแล้ว ง่าย ง่ายต่อการ service สำหรับตัวแบตนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเขียนอยู่ว่า input charge นะครับ ก็ได้ทั้ง ห้า โวลต์ แล้วก็ เก้า โวลต์ นะครับ แล้วก็ต้องเป็น สาม แอมป์นะครับ อะแดปเตอร์ สาม แอมป์ พูดง่ายๆถ้าจะใช้ เก้า โวลต์ต้องเป็นอะแดปเตอร์ พี ดี ที่เป็นตัว สามสิบ วัตต์นะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ ถึงจะจ่ายตัว เก้า โวลต์ สาม แอมป์ ได้นะครับ ถ้าจ่ายได้แค่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ ก็เป็นชาร์จปกตินะครับ อันนี้ก็สำหรับสีครีม ประมาณนี้ครับสีครีม แล้วเดี๋ยวลองมาดูเรื่องเสียงเรื่องอะไรอีกที เดี๋ยวผมแกะสีดำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม